กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องหลังจากที่มีประเด็นดราม่าอ่าเว้ากันว่าทางฝั่งป้าฝั่งแม่ไม่ให้หลานแล้วก็ไม่ให้น้องนาริตะใส่นาฬิกาที่พ่อซื้อให้เนาะพี่น้องเนาะล่าสุดทางป้าแจ๋วได้ฟาดกลับด้วยคลิปนี้ทันทีพี่น้อง แต่ในส่วนของทาง เอฟ ซี ชาวเน็ตกลับไม่เชื่อสิ่งนี้หลังจากที่ป้าแจ๋วได้โพสต์คลิปดังกล่าวเนาะพี่น้องอ่าก็เป็นในส่วนของที่ป้าแจ๋วได้ลงโพสต์คลิปดังกล่าวเนาะพี่น้องอ่าในส่วนของคลิปนั้นก็ทางน้องนาริตะกำลังจะไปเรียนเต้นนั่นเองก็ได้ใส่นาฬิกาที่พ่อบิ๊กซื้อให้นั่นเองพี่น้อง แล้วในส่วนของทางป้าแจ๋วก็เลยถามน้องนาริตะว่าพ่อรับไหมล่ะแล้วป้าแอนก็เลยว่าอ่าไหนมันเป็นเสียงแบบไหนโทรปกติสิบัดทีนี้ทางน้องนาริตะก็เลยโทรเนาะพี่น้องเนาะแล้วในส่วนของอ่าก็เลยมีสัญญาณบอกว่าไม่มีหมายเลขที่คุณเรียกว่าสันว่าทางน้องนาริตะก็เลยพูดขึ้นแบบนี้ว่าไม่ค่ะไม่ใช้แล้วค่ะจบค่ะว่าสันพี่น้องหลังจากนั้นก็เลยเกิดเป็นประเด็นพูดถึงเรื่องนี้ทันทีชาวเน็ตกลับไม่เชื่อสิ่งนี้ว่าทางป้าแจ๋วที่ให้หลานโทรนั้นโทรถูกเบอร์หรือไม่บางท่านก็ว่าถ้าโทรปกติมันก็ขึ้นแบบนี้อยู่แล้วนาฬิกาตัวนี้มันต้องวิดีโอคอลเท่านั้นว่าซั่นว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้หลานหลานสิเฮ็ดเป็นได้จังใดผู้ใหญ่ทำไมไม่ทำให้หลานล่ะว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์เพิ่นกะความคิดเห็นไว้แบบนี้พี่น้องบอกว่าฟังให้ดีๆค่ะเขาบอกไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียกในขณะนี้แสดงว่าหมายเลขที่น้องโทรไม่ใช่เบอร์ของพ่อเขาวันก่อนที่น้องไปหาพ่อยังโทรได้อยู่เลยพ่อเขาก็ลองโทรและคุยต่อหน้าด้วยกันแล้วอาจจะเมมเบอร์ผิดไหมและวันก่อนน้องก็โทรไปตอนเช้าแต่พ่อไม่ได้รับพ่อเขามีคลิปบอกอยู่ว่านาริตะโทรมาแต่พ่อไม่ได้รับเพราะนอนหลับแต่พอพ่อน้องโทรกลับน้องไม่ได้รับค่ะอาจจะกำลังเรียนอยู่อันนี้ไม่ได้ดราม่าแต่พูดเท่าที่เห็นอยู่ค่ะแต่วันนี้น้องโทรหาพ่อแต่กลับบอกว่าไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียกนั่นหมายความว่าเบอร์และเบอร์นี้ยังไม่มีในระบบค่ะ เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่าในฐานะที่เคยทำงานอยู่บริษัทในส่วนของเกี่ยวกับในส่วนของทางค่ายมือถือนี่แหละพี่น้องแล้วในส่วนของคอมเมนต์อื่นๆก็ยังบอกอีกว่านาริตะบอกไม่ใช้แล้วค่ะจบค่ะเป็นยังไง ดราม่ากันดีนัก น้องจบให้เองเลย เอ็นดูมากว่าสันว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เนี่ยไงของจริงไม่คอนเทนต์ เป็นจังใดน้องนาริตะเว้าเองเลยว่าสันว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เป็นยังไงพอใจหรือยังพากันด่ามาเขาพากันว่าให้เขาว่าจังสันจังซี่ ว่าเขาถอดนาฬิกาหลานถิ่มจังสันจังซี่ เขาพาหลานโทรแล้ว ยังมีประเด็นเว้าถึงว่า เขาบ่เฮ็ดให้หลานอีก แล้วก็ยังเว้าต่ออีกว่าบ่แม่นเบอร์โทรเบอร์ผิดอีก พูดกันไปเรื่อยว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็คิดเห็นไว้แบบนี้ว่า ป้าถอดซิมมือถือออก ป้าคะ บางอย่างไม่ควรทำเพื่อเรียกคอนเทนต์ เอฟ ซี ท่านนี้ว่า คนทำงานมือถือรู้อ่าการที่สิเผยแพร่ออกโซเชียลนี่คือ เขารู้มีตรรกะในส่วนของตรงนี้ต้องให้ความกระจ่างที่ถูกต้องได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก คือเบอร์นั้นยังไม่เปิดใช้บริการ มันต้องมีอะไรเป็นแน่ว่าซั่นว่า จะออกมาแบบนี้เหมือนหักหน้าพ่อเขาชัดๆเลยว่าซั่นแม่บาดทีนี้พี่น้องนั่นละพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะหลายคนหลายท่านเพิ่นก็บอกว่าอ่าต้องโทรวิดีโอคอลเท่านั้นมันถึงสิติดลองให้โทรใหม่ค่ะถ้าโทรปกติแบบนี้มันก็ขึ้นแบบนี้แหละมันใช้งานไม่ถูกต้องไม่ต้องพูดถึงดราม่าไม่ต้องพูดให้พ่อเขาเลยค่ะว่าสันว่าพี่น้องเอาบาดทีนี้ในส่วนของ เอฟ ซี หลายคนหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่เชื่อในส่วนของตามคลิปที่ลงบางท่านก็ว่ามีการถอดซิมออกแน่ละบางท่านก็ว่าใส่งานบ่ถูกต้องแน่ละมันต้องวิดีโอคอลแล้วไปให้น้องโทรแบบนี้มันสิติดได้จังใดว่าซั่นพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวก็ยังเป็นประเด็นต่อเนื่องอีกจนได้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องคิดเห็นยังไงกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า